สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ก็มาพบกับช่องน้ำแข็ง Family Channel วันนี้เราก็จะมาเข้าครัวทำยำหมูยอกันนะคะ ส่วนเครื่องปรุงให้คุณยายแนะนำนะคะ
สำหรับเครื่องปรุงวันนี้ก็จะมีน้ำกระเทียม มีผัก ปรุงรส แล้วก็
น้ำปลา
น้ำปลา พริก น้ำเชื่อม มะนาว แล้วก็ มะเขือเทศ หัวหอมใหญ่ ผักตั้งโอ แล้วก็เอาเกลือลืมเกลือ เดี๋ยวไม่อร่อย แล้วก็ขาดไม่ได้ คืออะไรน้ำแข็ง
หมูยอค่ะ
โอเค
เราไปทำกันเลยนะคะ
เรามาเริ่มกันเลย
ตอนแรกนะคะก็จะใส่พริกก่อนเนาะ
ตอนแรกใส่พริก
พริกเลยค่ะ
อ่า ปึ๊บ
ว้า
ไม่ต้อง ไม่ต้องเผ็ดเนาะ
ว
น้ำแข็งเนาะ
ไม่ต้องเผ็ดเพราะว่าหนูจะกินด้วย
เออ แล้วก็น้ำกระเทียมกระเทียมนี่เทเลยเนาะ
น้ำกระเทียมดองเทเลย
เออ พอ
ต่อไปก็น้ำปลา
แล้วก็น้ำปลา ไม่ต้องใส่เยอะเดี๋ยวเค็ม
น้ำปลานะจ๊ะคนก่อน
เออ แล้วก็น้ำเชื่อมตามน้ำเชื่อมสักช้อนเดียวพอ
น้ำเชื่อมเลยจ้า
นะ
ว้า
แล้วก็ผงปรุงรสหน่อยนึงเออ
ว ผงปรุงรสหน่อยนึงนะจ๊ะ
แล้วก็ อ้าว ใส่ผักเลยไหมอุ้ย
ใส่ผัก
เดี๋ยวที่ต้องใส่มะนาวก่อน
ใส่มะนาวก่อนนะ
ใส่เกลือก่อนเอาเกลือก่อน เกลือก่อน เกลือ แล้วก็มะนาว
เกลือ
มะนาวแล้วค่อยใส่ผักเนาะ
จ้า
อ่ะ
ใส่มะนาว
มะนาว
ใส่มะนาวลงไปเลย
มะนาว มะนาวลูกเล็กแต่ว่าน้ำเยอะนะ น้ำกระเด็นกระดอนเลย น้ำลายไหลน้ำแข็ง
น้ำลายไหลโหกลิ่นหอม้มาก
น้ำลายไหลแล ว อืม
ถ้าคนดูกำลังดูอยู่ตอนนี้นะคะ ถ้าดูคลิปนี้แล้วต้องเข้าครัวไปทำด้วยนะคะ
<laughs> น้ำลาย น้ำลายไหลไปด้วย อืม อืม น้ำลายไหล น้ำลายไหล
ว้าวกลิ่น
ว้า ว
เดี๋ยวเริ่มมาแล้ว โอ้ใส่มะนาวเยอะจัง
อ่ะพอ
ต่อไปก็ใส่ผักเลยค่ะ
ใส่ผักเลยค่ะ ใส่หมดเลย
อันนี้จะเป็นหัวหอม
นี่ต้านโควิดด้วย ใส่เยอะๆ อืม
ใส่หมดเลย อันนี้ตั้งโอ
อ่า นี่ก็ตั้งโอต้านโควิดเหมือนกัน
ใส่ไปหมดเลย
ใส่หมดเลย แล้วก็
ใส่ผักด้วยนะจ๊ะ อันนี้จะเป็นผักลวกค่ะใส่หมดเลยนะ
อ่าอันนี้ใส่หมดไหมน้ำแข็ง หมดเลยนะ อ่า หมดเลย อ่ะ แล้วก็อันนี้
คน เป็นมะเขือเทศค่ะ ใส่หมดเลย
ประเทศหมดเลยมีวิตามิน อ่า คน คนก่อน คน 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 เออ อ่าแม่ค้า
และ
อ่า แม่ค้าคน อ่า ทีนี้
และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะเป็นพระเอกนางเอก
พระเอก นางเอก อ้าว เทเลยค่ะ
หมูยอค่ะ
อือหือยำหมูยอค่ะ ปึ๊บ
ว้าว อืม
แม่ค้าน้อย อ่ะ นะคนเร็วคนเร็ว เอาพริกใส่อีกไม่มีสีสันเลยอ่ะ
เอาพริกอีกนะ
อ่ะไม่มีสีสันเลยเอาใส่หน่อยนึงอึ๊บอ้าว
อ่า
อ่ามีสีขึ้นละ
ว้าวน่ากินไหมนี่จ้า
เออแล้วใส่เยอะน้ำแข็งกินไม่ได้
คำเตือนห้ามดูตอนคืนนะคะเดี๋ยวจะหิวไม่มีอะไรกิน
เออ <laughs> เอาเร็วๆแม่ค้าอยากชิมแล้วเร็วๆแม่ค้าอยากชิมแล้วอยากชิม
นี่เสร็จแล้ ว
อยากชิมแล้ว
ต่อไปนะจ๊ะก็จะชิม
ยายต้องชิมน้ำ
<gasps> อร่อยกำลังพอดีเลยค่ะไม่เผ็ดเลย
อืม อร่อยมากแซ่บมากเลย อืม
มีความที่เปรี้ยวนิดนึงอร่อยมากค่ะ
แซ่บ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  เอาถาดมาเทแซ่บมาก
อือหื
มาน้ำแข็ง
อ
อืม แซ่บอย่าบอกใครนะคะ แซ่บอย่าบอกใครนะคะเอาลงลูก อืม <laughs> อือหือ
อืม
แซ่บอย่าบอกใครเล
น่ากินมากนะคะ
ย จัดไปเลย อือหื
นี่เลยค่ะนี่ค่ะอ้าว
อ
อร่อย อร่อยถูกใจ อืม
อร่อยอร่อย
โดยเฉพาะน้ำยำอร่อยมากเลยค่ะ
อืมน้ำยำอร่อยมาก
อื
อื
ม
ม คำไหนก็อร่อยคำนั้นแซ่บ
อื ม
น้ำลายไหล
อืม อืม มีมะเขือเทศด้วยจะได้มีวิตามินซีอ๋อ อืม
ไปเด้อพี่น้องเอ้ย
อืม
ยำหมูยอกันเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลาย แซ่บหลาย อืม
น้องน้ำแข็งขอตัวไปกินยำหมูยอก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราน้ำแข็งทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ บ๊ายบาย